ท่านกำลังชมรายการ Guy Minecraft TV นะวันนี้ผมก็จะมา สร้างฟาร์มไก่นะ มี chest ตรงนี้นะ
ขณะที่นายแพทย์ปิยะ
วางครับ ตั้งเลยนะ
สัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
วาง chest ลองไป ปั๊บ
แต่ขอให้อยู่กับความเป็นจริง
ให้ท่อตรงเนี้ยมันเชื่อมเข้าไป
ถ้าเกินเลยไปจนถึงขั้นมีกระแสจิตพูดคุยโต้ตอบกับลูกเทพได้ก็ควรศึกษา
กล่องฮะ ทำอย่างนี้นะ แล้วก็
เพราะเป็นสุ่มเสี่ยง
เอา
อีกทั้งไม่ควรลงไหลไปกับโปรโมชั่นและโฆษณา
บล็อกอะไรก็ได้นะ
อาจจะ
เอามาก็
ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดพะเยาโรงแรมแห่งหนึ่งได้ติดป้ายประกาศห้ามนำตุ๊กตาลูกเทพเข้ามาพัก
จะ ให้มันวางอย่างนี้นะเป็นแนวนี้
และติดไว้ให้เห็นอย่างชัดเจน โดยให้เหตุผลว่าหวั่นกระทบต่อ
ให้ดู ใส่ลาวาไปด้านบนเดี๋ยวเขาใส่
ห้องพักรายอื่นที่มาเป็นครอบครัว ยิ่งเด็กเล็กมาด้วยเพราะอาจจะเกิดความหวาดกลัวแต่ยังอนุญาตเข้าได้
จึบ ให้เสร็จ เปิดไฟ เดฟอ
ใช่
ปรับ ก็จะ
DSI ตรวจยึดอาหารเสริมและสารต้องห้ามอันตรายนะคะที่ใช้เป็น
ไม่รู้ว่าประเดี๋ยว
โอเค
ส่วนผสมในอาหารเสริมได้เป็นจำนวนมากค่ะ
วางมอลเลสโตนทอดอันหนึ่งอะ
พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงศ์เมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ
อย่างนี้นะ
DSI แถลงผลการตรวจยึดอาหารเสริมสมรรถภาพทางเพศ
จึบ
อาหารเสริมลดรวมกว่า 2 ตันแคปซูลเปล่าที่ยาวกว่าแคปซูล
เลสโตน
กล่องและฉลากผลิตภัณฑ์ สารซิลดาเนฟิล ซึ่งเป็นสารต้องห้ามใช้เป็นส่วนผสมในอาหารเสริม เอกสารการจัดจำหน่ายและของกลางอื่นอีกจำนวนมาก
ที
ทั้งหมดตรวจยึดได้จากบ้านหลังหนึ่งในซอยบางบอน 3 เขตบางแค เข้าตรวจค้นโรงงานผลิตอาหารเสริมแห่งหนึ่งในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
แปะ แปะ
สืบเนื่องจากที่ DSI
วงจรมันก็จะโหลดตุ๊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 ดนะ
ร้องเรียนจากผู้เสียหายว่าผลิตภัณฑ์ที่ยึดมาได้มีการโฆษณาเกินจริงโดยอ้างว่าผลิตจากธรรมชาติแต่เมื่อนำ
ลองไหม
ต่อบุคลิกภาพ
โอเคนะ ก็
เตือน
ตรงนี้นะ
คิดไม่ออกว่าจะทำอะไร
จอก็จับตุ๊ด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 นะ
จิตใจว้าวุ่น สมาธิไม่ดี พอมีเรื่องมากระทบความรู้สึกก็จะนำไปสู่พฤติกรรมความรุนแรง
ก็ ทำเงี้ยตุ๊บ
เรียกว่าฟิวขาด
ตุ๊บตุ๊บ
ทำลายข้าวของกระทบกระทั่งกับบุคคลอื่นได้
ปุ๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ
ความสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ควรสั่งเอาไว้ต้องหาทางระบายออก
แล้วทำเงี้ย
ซึ่งทำได้โดยหาสาเหตุและหาทางออกที่เหมาะสม
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เช่นรายนี้มีปัญหาสุขควรที่จะเปิดใจคุยกับเพื่อนร่วมห้อง
วางสแลบไว้ตรง copper
ช่วยกันแก้ไขปัญหา
ปึ๊บ
หรือแบ่งพื้นที่การใช้ชีวิตในห้องเดียวกัน
จึบ จึบ
รวมทั้งไม่นำความเครียดจากข้างนอกเข้ามาสุม
จึบ
สำหรับ 5 วิธีแก้เครียดได้แก่ การออกกำลังกายเล่นโยคะรำไทเก๊กเป็นต้น
จึบ
การฝึกสมาธิฝึกหายใจเข้าออกวันละ 10 นาทีให้มีสติ หรือใช้วิธีเปิดดนตรีคลอไปกับเรื่องที่ทำคิดเรื่องที่สุขใจ
จะ จึบ
ฟังคำพูดดีบวก ฟังธรรมะและสุดท้ายคลายเครียด
ไม่ถ้าผิด
ถ้าจิตใจสงบมีสติจะแก้ปัญหาที่เกิดจากอารมณ์ขุ่นมัวไฟในใจใช้อารมณ์ชั่ววูบก่อเหตุความรุนแรง
เหลือช่องนี้ไว้นะ สำหรับตัก ไก่ไอ้ปลา แล้วก็เกือบลืม ลาวา
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินหน้าศึกษาสลากออนไลน์นะคะ
ลาวา ใส่ไป
โดยจะเร่งสรุปโครงการสลากออนไลน์ภายใน 1 เดือนค่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
รอง
นะ
อาทิตย์ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เดินทางไปศึกษาแนวการออกสลากประเทศญี่ปุ่น
จะปรับแต่งยังไงก็ได้นะ ปึ๊บ
พบว่าญี่ปุ่นมีสลากหลากหลายรูป
ปึ๊บ อย่างเงี้ย
สลากออนไลน์ลอตโต้ 40% สลากขูด
แปลว่าไข่แป๊บ
25% และหลากใบ 30% โดยให้สัมปทานจัดจำหน่ายเอกชน จัดจำหน่ายกว่า 10,000 แห่งทั่วประเทศ มีการนำส่งรายได้แก่วัดเปอร์เซ็นต์จากยอดขายและเป็นเงินรางวัลเสียเป็นค่าบริหารจัดการทั้งนี้ภายใน1
ปรับ
เดือนจะสรุปรูปแบบสลากของญี่ปุ่นและประเทศใน
ก็ ผัดไข่
อาเซียนเพื่อเสนอให้คณะกรรมการสลากตัดสินว่ารูปแบบใดสมกับประเทศไทย
ผัดไข่ต่อ
AEC ที่ประเทศอาเซียนร่วมกัน
ดูแหละ ทำอย่างเงี้ย
ซึ่งจะได้ข้อสรุปภายใน3 เดือนทำให้ทราบว่าประเทศไทยควรมีปริมาณสลากเท่าใดสลากออนไลน์ควรหารูปแบบใดและจะมีสลาก AEC อีกจำนวนเท่าใดเบื้องต้นเห็นว่าแบบสลากที่เหมาะสมกับอาจเริ่ม2ตัว3ตัวที่คนไทยคุ้นเคยหรือรูปแบบลอตโต้โดยสลากออนไลน์เลข2
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเฟลอย่างนี้ เขาจะ เฟลอะ เอ้ยไก่ออกได้ ปึ๊บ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 
ดำเนินการได้เลย
ปาไข่ลงไป
สัญญาเดิมอยู่แล้วแต่ถ้าจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นลอตโต้ต้องแก้ไขกฎหมายก่อนซึ่งบริษัทลอตโต้
ปลาปลา ปลาลงไป
สัญญาเดิมนั้น
ปลาปลา ปลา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 
แบบทั้งเลข2ตัว 3ตัวไปจนถึงลอตโต้
หมด ก็รอ
ผู้เลี้ยง เร่งจับเป็ดส่งขายในช่วงตรุษจีนหวังว่าจะเกิดโรคในช่วงหน้าหนาวและล้มตายขายไม่ได้ค่ะ
fuck you
เกษตรกรที่หันมาเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งแทนการทำนาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เร่งต้อนฝูง
เหลือแค่นี้ช่างมัน เดี๋ยวค่อยไปเสกใหม่ นะ ก็ เสร็จ
นาเพื่อจับส่งขายโรงเชือดก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน
ระบบตรงนี้ก็น่ารำคาญ
เนื่องจากช่วงนี้หลายชนิดมีหนาว
วัด
หวั่นว่าอาจจะทำให้ติดเชื้อและโรคระบาด
ทำไงวะ ตึ๊บ
นอกจากนี้ยังพบซากเป็ดที่เลี้ยงไว้ช้าเพราะขาดแหล่งน้ำและอาหาร
เนี่ย ก็รอ อาจจะรำคาญ
จึงต้องเร่งจับก่อนถึงช่วง
ถ้าท่านรำคาญก็
เพราะคาดว่าจะขายได้ราคาดีซึ่งราคาเป็ดขนาด
ทุบ ส่วนถอดออก
1.5 กิโล
แล้ว
ราคาตัวละบาท
เนี่ย
ว่าราคาช่วงอื่น3 วัน
มันยังเป็นบั๊กอยู่แฮะ <coughs> บั๊กตรงนี้ถ้าทุบแล้ว
ไหลลงมา ธานีทำให้พื้นที่อำเภอ
ถ้าทุบตรงนี้ก็จะหลุดออกไป เราก็จะหลุด
ร้อนจะอ่านอ่าน
ออกจากเกม
น้ำท่วมสูงประมาณ
ก็
60
<coughs> เราก็จะหลุดออกจากเกมก็ อย่าทุบนะไอ้ตรงเนี้ย
นะคะ
แนะนำทุบเป็นสักตัวข้างบนนี้ดีกว่า
ทำให้พบผู้ป่วย
มันน่าจะดับบ้างไหม
เกิดจากตัวในสังคมจึงเกิดอาการ
บักอยู่
นะคะก็จะ
ตุ๊ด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 
ที่มีอาการให้รีบพบแพทย์เลย
โอ้ย
และช่วงนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้ร่วมตอบคำถามชิงรางวัลกัน
พอเถอะ
สภาพอากาศทั่วไปจะเป็นอย่างไรเข้าไปตอบได้ทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะที่เพิ่งจะไปโพสต์เมื่อสักครู่นี้ตอบเพราะ
โอเค